ข้ามคนเลยนะเดี๋ยวไปใส่แบบลุงไป โอเคเราใส่ตะกร้าเลยไม่กดซื้อเดี๋ยว
รับยัง รับยังโน้ต
แล้ว
โอเคบอยซื้อมาละกดแบบโอเคหกกิ๊กโอเคหกกิ๊กเลย
ไม่ใช่มันติดกันหน่อย
อีกเจมส์เล่นคนเดียวมันหลอนขี้แตกกัน
ใช่ปะ
ว่ายังไงพวกตัวแสบ คนข้างหลังของผมคือมือสังหารนะครับ แล้วก็เอามีดยาวที่แทงผมได้ภายในวันนี้ เราเอาไปเลยหนึ่งแสนดอลลาร์เราเพิ่งลงจอดที่แอนตาร์กติกา แล้วเราจะอยู่ที่นี่ไปอีกห้าสิบชั่วโมง
ผมกับเพื่อนๆได้ไปอยู่ในเกม Backroom
ผมได้สร้างวงกลมยักษ์ไว้ในที่ร้างห่างไกล
โดยเป้าหมายของวันนี้ของพวกเราก็คือการออก
ส่วนนี้คือผู้ติดตาม
Backroom มาให้ได้
เราจะมาผจญภัยกันใน Backroom กันนะครับ โอเคครับเริ่มครับ ใน Backroom จะมีเงินอยู่หนึ่งล้านดอลลาร์นะครับ
เฮ้ย มันมี cutscene ด้วยเหรอเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ เจออะไรอ่ะ
cutscene โหดมาก
เอา ตายเลยว่ะ
โอ้เฮ้ย
โอเค
ทุกคน
เรามาแล้วว่ะ
ครับตอนนี้เราได้ตื่นมาที่ห้องปริศนาครับ เรามาเริ่มกันเลยครับเพื่อนตัวแสบ ตอนนี้เราเจอหนึ่งคนแล้วครับ
เจอใคร
คนที่ใส่สูทดำ
ทุกคนจะได้ไหม
<laughs> เจอใคร
ที่ไหนวะ
เอาครับตอนนี้เราได้เจอทางออกกับแม็กลูเลยครับ
เอ้าแล้วโมดมันหายไปไหน
แต่เหมือนเพื่อนของผมคนหนึ่งจะหายไปกับเงินหนึ่งหมื่นดอลลาร์ที่ผมเอาวางไว้ใน
ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย
Backroom
นี่นี่นี่มาแล้วนี่นี่ตำรวจมาละ
เฮ้ยสวัสดีครับคุณตำรวจ
ดีครับผมมาลาดตระเวนใน
เฮ้ย
เกิดขึ้น
Backroom ว่ะ
เฮ้ย
โอเค ขั้นตอนต่อไปเราต้องเข้าไปในช่องระบายอากาศเพื่อไปหาเงินหนึ่งหมื่นดอลลาร์พร้อมกับคำใบ้นะครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกที่จะได้เงินหนึ่งล้านดอลลาร์
นี่คือการจัดแข่งของมิสเตอร์บีส
มิสเตอร์บีสเลยดิ
เราได้น้ำอัลมอนด์
น้ำอามัง
ได้โน้ต
คืออะไรไหนวะ
แล้วก็นี่คือ Entity ที่มิสเตอร์บีสไม่ได้ปล่อยไว้ในการทดลอง ไม่ใช่การทดลอง การทดสอบนี้นะครับ
อะไรนะมิสเตอร์บีสไม่ได้ปล่อยไว้อย่างนั้นเหรอแล้วเราเจอตัวอะไรวะเนี่ย
ฮัลโหล
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ได้ยินว่ะ
เสียงมันแบบ
ฮัลโหล
โอเค เราจะไปกันต่อนะครับ
โอ้แล้วกราฟิกโลโคตรกาก
โอเคเราจะไปกันต่อนะครับภารกิจที่เราต้องทำก็คือเปิดประตูนี้ไปหลังประตูนี้จะมี <coughs> เลขหนึ่ง
มันเก็บไว้นี่ยังไงวะ
ก็อาร์ไง
กด R ครับ
อ่า
โอเค อาร์
เออว่ะ หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งห้าอะไร
ห้า
หนึ่งห้า นี่คือคำใบ้ที่มิสเตอร์บีสให้เรามานะครับ
สาม <chuckles>
จากนั้นก็เขาจะให้ไปใส่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพื่อได้รับเหรียญ
นี่จำนวนเงินไหมเนี่ย
สิบ
เจอคำใบ้แล้วครับตรงนี้ครับคำใบ้ของมิสเตอร์บีครับ
สี่ห้า
เขียนไว้ว่า The Elevator Code นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้ครับ ตรงนี้ครับ
ไหนครับ
ไหนวะ
โอเค
มืดจังวะ
นี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่โอ้เป็นคำใบ้ที่ได้ประโยชน์มากเลยนะครับผม
โอเคครับ วิธีการดูก็คือ นี่ครับ
ดูนี่ครับหนึ่งห้า สองหนึ่ง
ห้านะครับ ห้าสอง
ห้าสองสี่เจ็ดห้าสองสี่เจ็ดนะครับนี่คือโค้ดที่จะเปิดประตูลิฟต์ได้แต่มันเปิดอยู่แล้วนี่หว่า นี่คือการกด อ่ะเหมือนจะไม่ใช่เว้ยครับ
โอเคครับผิดครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ
เดี๋ยวก็รอนะเว้ยทุกคน
ห้า
ห้า
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่เจ็ด
โอเคห้าหนึ่งสี่เจ็ดไปดูสลับกันเป็นห้าสองสี่เจ็ดนะครับ
เดี๋ยวก็รอในเว็บนะเว้ย
ห้าหนึ่งสี่เอาเหรอแล้วมันกดสามทำไมวะเนี่ย
โอ้ hell no
เอาไปเอาไป ห้า ห้าหนึ่งสี่เจ็ด
แล้ว
เฮ้ย
ทำไมหน้าทำไมหน้าเชฟมันโหดจังวะ
น่าเชื่อเพื่อโหดดิเฮ้ย achievement unlock แล้วนะครับผม
เฮ้ย
inside เฮ้ย
Hell Oh hell no
ตอนนี้เราได้อยู่ ใน Backroom กันแล้วนะครับ
Oh hell no
และตอนนี้ก็มียาม
โอเคเราจะให้คุณตำรวจนำไปก่อนเลยไหมครับ
แล้วทำไมเชฟเปิดไปในเกมแต่ไม่ได้ถือเรดิโอวะเนี่ย
<chuckles> ไม่เว้ย <chuckles>
โอเค
ใครจะเป็นคนตายคนแรกครับมาดูกัน นี่คือประตูหลัง Backroom นะครับ เฮ้ย
เราจะ
ได้ยินเสียงอะไรแตกด้วยนะครับผม เฮ้ย
เราจะแยกกันไปไหมครับหรือเราจะอยู่ด้วยกัน
<laughs> ใครครับ และนี่คือโน้ตนะครับ มันเขียนว่าดู stamina ของตัวเองด้วยนะครับ ไม่งั้นมันวิ่งแล้วมันจะ
โอ้ hell
อ่าตอนนี้เราได้เจออีกเบาะแสหนึงที่มิสเตอร์บีได้ปล่อยเอเนตี้
ไม่มีแรงวิ่ง เฮ้ย มิสเตอร์บีสเขาได้ให้ไฟฉายเรามาด้วยเว้ย
ไหนภาษาวะเฮ้ย
มิสเตอร์บีสเขาได้แถมไฟฉายมาให้กับพวกเราที่ทำอะไรไม่ค่อยเป็น
เหรอ เฮ้ย
เราต้องเดินต่อไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ เราถึงจะเจอเบาะแสเกี่ยวกับ
เฮ้ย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 
รอยเท้าของมิสเตอร์บีสอะไร
ตรงนี้มิสเตอร์บีได้ทำการปล่อยอะไรไม่รู้
อ๋อ มิสเตอร์
เสียง
ออกมาจาก
บีสก็ได้ใส่
อะไรวะ
ท่อระบายน้ำนะครับ
ยาสลบให้พวกเราแล้วนะครับ แล้วเราเห็นตีนใครวะเนี่ย
ตอนนี้มิสได้ทำการเล่นตลกกับเพื่อนซีของเขาเองแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ my god เราสามารถดู information ที่เท้าของมิสเตอร์บีสได้ โอ้ เป็นอะไรที่ epic มาก
เราจะทำการไปกันต่อนะครับ
แล้วผมก็เจอน้ำแอลมอนด์ที่อร่อยที่สุดในย่านนี้
<laughs>
โอเคนะครับ นี่คือทางหนีไฟ เดี๋ยวไม่ใช่ แล้วมันเอาป้ายทางหนีไฟมาแปะอยู่ในนี้ทำไมวะเนี่ย
โอเคนั่นคือตู้ล็อกเกอร์เอาไว้แอบนะครับมิสเตอร์บีทำให้เราไว้ เราต้อง
จริงเหรอ
หาทางไปกันไปต่อนะครับ
เราต้องหาเบาะแสต่อไปเพื่อได้รับเหรียญหนึ่งแสนดอลลาร์นะครับผม ตรงนี้เหมือนจะมีตู้
เอ้าแล้วทุกคนหาย
มันจะมีน้ำแอลมอนด์
ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้อง ว่าง
เหมือนผมจะขโมยของคนอื่นจนหมดแล้ว ตอนนี้คนอื่นไม่มีของใช้
เหมือนเชฟจะหายเว้ย
ๆโอเคครับเรามาแล้วครับ
เหมือนจะได้ยินเสียงจากสวรรค์จากมิสเตอร์บีส ทุกคนลองเอาหูแนบดีๆ มันมีเสียง
เอาตอนนี้เราได้เจอประตูนะครับ
โอเค นี่คือประตูอะ ประตู
ซึ่งห้องมีล็อกเกอร์แล้วก็มีอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะนิ้วเหรอ
มีซ็อก
โอเค เราแอบในนี้
โอเค
<laughs> แล้วไม่แอบ
เราแอบได้โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับ แอบได้คนเดียว
<laughs> Oh hell no
<laughs>
โอเคเราจะไปสำรวจกันต่อนะครับ
ไปต่อนะครับ
เราจะหาเหรียญ
หาเหรียญหนึ่งหมื่น มันมีด้วยเหรอ เราจะลองเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเบาะแสอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้พบกับเฮ้ยนี่ไงผมพูดไม่ทำขาดคำผมเจอฮะชั่วโมงที่
ตอนนี้เหมือน
ไม่
ตีห้าห้าสิบ
เนี่ยเชฟวี่ไหมเนี่ยเชฟ
หลังจากที่ผมได้รหัสมาผมก็ใช้เวลาในการเดินหาห้องนานมากแต่อย่างไรก็ตามผมก็เจออยู่ดี
โอเค ตรงนี้คือ puzzle ที่มิสเตอร์บีได้ทำให้กับเราไว้โอเคตอนนี้ไฟเราแตก
ตรงนี้คือ puzzle ที่มิสเตอร์ Beast
ไฟแตก
ไม่ใช่ไฟเราแตก
โอเคผมแก้ puzzle ได้งงมากเมื่อกี้แค่เลื่อนดูเฉยๆแล้วมันก็เออแล้วจู่ๆก็มีประตู
โอ้ Hell no
ปรากฏมาผมมาผมอะไรว่ามันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไฟแตกว่ะ อ้าว
เอ้านี่ไงนาฬิกา
โอเค ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ
นาฬิกา
เราจะทำการตั้งเวลานะครับเหมือนที่เมื่อกี้
เฮ้ยเสียงอะไร
แล้วมันคือเสียงอะไรวะ
เราได้เบาะแสมา
เมื่อกี้เบาะแสคือตีห้าห้าสิบนะครับผม
มันตั้งยังไงเนี่ย
มัน มันคือเสียงอะไรอะทุกคน
<laughs> ไม่รู้ เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรมันเดินมาเมื่อกี้
เฮ้ย ใช่ไหม
โอเคครับตอนนี้เราได้เจอกับ
<laughs>
Entity ที่ มิสเตอร์ Beast ได้ปล่อยมาเป็นตัวแรกนะครับ ซึ่งเป็น
แล้วมันเดินอะไรของมันวะนะ
หมาหน้าคนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันได้เอาหน้าเข้ามาแนบกับกำแพง
มิสเตอร์ Beast มันให้ มันให้ Chandler มาปลอมตัวมาเป็นหมาเปล่าวะ
ตอนนี้ผมได้เห็นหน้ามันแล้วครับ ซึ่งมันอยู่ข้างหลังของคุณโมส
ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะไม่เห็นมีนะตอนนี้พวกเราได้ทำการแก้ไขปัญหานาฬิกาโลกและดูเหมือนว่ามันจะได้ผลซะด้วยโอเคตีห้าห้าสิบแล้วนะครับแล้วผมก็เจอกับโน้ตอยู่ข้างล่างแล้วแล้วมันเขียนว่าคุณเห็นล็อกแผ่นหรือเปล่าแล้วให้รหัสมาศูนย์ศูนย์แปดนะครับ
การเดินทางกันต่อ ว้า
ว้ายอะไรเอ้ย
ยโอ้ ยตอนนี้เราได้เจอกับ Entity ที่ มิสเตอร์ Beast ป่าไว้อยู่ข้างหน้าที่ห้องที่เราจะเข้าไปนะครับ
โอเคนะครับหน้า
โอ้ Hell no
ห้องนี้มันมี Entity V
<chuckles>
ที่อยู่ข้างหน้าห้อง
เออ <unintelligible>
แล้วพวกเราจะไปยังไงกันต่อไปต้องโปรดติดตามหลังประตูอ้าว
ตอนนี้เหมือนมันจะหายไปแล้วนะครับ
เหมือนมันจะเดินหนีไปแล้วนะครับโอเคนะครับตอนนี้พวกเราได้หลอนกับ
เราจนภัย
Entity ที่ผมยังไม่เห็นหน้ามันสักแป๊บเดียว
ตอนนี้ เราควรระวังเป็นอย่าง
เหมือน Beast วะ
มากเลยนะครับ
เราได้เดินสำรวจไปเรื่อยๆแต่ผมไม่คิดว่ามันจะมีสิ่งนี้อยู่ในห้องนั้น
ห้องนี้
น่าจะแหละเพราะว่าแบบโหลดผีโมเมนต์อ้าว
ตรงนี้นะครับมีคนตายอยู่นะครับแล้วเขาได้ทิ้งว่า
ตาย
radiation room ต้องใส่เสื้อ protection
มิสเตอร์ Beast จ้างนักแสดงมาด้วยเหรอวะ
เออเขาตายดูสมจริงมากเลยนะครับคนนี้
เฮ้ย คือเสียงอะไรวะ
มันเหมือนเสียงท่ออะไรสักอย่าง
โอเค ตอน
มันคือ
โอ
นี้เราเห็น
เสียงความ
้
ตาไกลๆแล้ว
วายวาย
ซึ่งเราไม่รู้เราจะหนียังไงแล้วครับตอนนี้เราต้อง
<laughs>
เลือกมาจุกมาจุกแล้วตอนนี้
Oh hell no
เรา เราหมอบอยู่มุมนี้ก่อนนะพวกเราเราเห็นอะไรอยู่เมื่อกี้
ตอนนี้ผมได้ทำการ
วิ่งดิครับโอ้
หนี
my god เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเขาวิ่งไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไฟแดงๆ เชฟข้างหลังอะ เฮ้ยไฟแตก เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยตอนนี้นะครับทุกคน
ขอกิน
เราได้ติดอยู่ห้องที่มันมีไฟแดงๆแล้วพวกเราไม่กล้าออกไป เฮ้ยเสียงใครแกะอะไรกินวะอร่อยจัด
มิสเตอร์ Beast Escape Room
ผมได้ ทำการ
เมื่อกี้ใครเขากินมิสเตอร์ฟีสห้องนี้นะครับไม่รู้มีอะไรโอเคมียา
กินยานะครับ มีน้ำแอลมอนด์ครับ
อ้าวเก็บของไม่ได้อ้าวผมเก็บมือคนมานะครับเก็บฟันคนมาผมสันนิษฐานว่าฟันอันนี้น่าจะเป็นฟันของเชลเลอร์
รอ
<laughs> ฟันแชมป์
ทุกคนมานี่หน่อยเหมือนเมื่อกี้ผมจะเจอเชลเลอร์ตัวสูงเลยมาห้องแรก
เอา เชฟหาย
มาห้องมาห้องแรกเลยที่เข้ามา
ไหน เอา
Hell no
ตอนนี้พวกเราได้ติดอยู่ในเขาวงกต Backroom แล้วเราก็หาทางออกกันไม่ได้
เหมือนมิสเตอร์ Beast จะเสียเงินไปหลายล้านมากเพื่อที่จะสร้าง
เฮ้ย
ห้องพวกนี้ให้เรานะครับ
เสียงอะไรวะ
แล้วดูเหมือนเรายังจะยังไม่ผ่านด่านแรกเลยนะครับอ้าวหายไปไหนกันหมด
<laughs> ไม่รู้ได้ยินเสียงอะไรก็เลยไม่กล้าเดินออกไปไง
โอเคตอนนี้เราได้เจอกับอะไรไม่รู้
โอเค ตอนนี้เราได้อยู่ในห้องศพโอเค
Hell
เราได้เจอ
ครับแต่ละคนเอ้ยนี่ไงล็อกแพดนี่ครับเขาให้ใส่รหัส
มีมีไอ้นี่อยู่ Locker Code
อ๋อมี โน้ตบอกอยู่ใช่ไหม
Pay attention to the blood อะ
ไหน blood เอ้ยเสียงอะไร เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรอยู่บนหลังคาแล้วมันถล่มอะไรลงมาไม่รู้อ๋อนี่ไง
อยู่นี่ครับ
อ๋อนี่มันไม่ใช่ล็อกแพดนี่ไงไอ้ล่างสองกลางซ้าย
บนกลาง เปิดได้ไหมครับ
เหมือนผมจะใส่ผิดไปนะครับ
โอเคครับเราที่เราเปิดได้เราเจอ
โอเคไม่ผิด
hammer
ฮะค้อน ตอนนี้ผมได้ค้อนเพื่อมาทุบบีสนะครับแต่มันจะไม่ได้เว้ย
เราได้ hammer มานะครับ
Yes
โอเคตอนนี้ช่องลมไม่ทำโอเคตอนนี้ไฟเริ่มสีแดงแล้วครับ
โอเค โอเค
โอ้ Hell no ไฟแดงบาย
ตอนนี้นะครับผมได้ยินเสียงเท้าหนักๆเดินอยู่ฝั่งขวาผมมันหายไปแล้วนะครับผม
เขาฉี่จะแตกแล้วอ่ะเพื่อนเหมือน มิสเตอร์ Beast จะได้ปล่อยนักแสดงมาแล้ว
โหตอนนี้ได้ทำการ
ว้ายอู้ว้า
โอ้
เจอ
เอื้อ
Hell no
มิตี้นะขอแอบกันแล้วกัน
อ้าว โอ้หมาหมากัด
เอา
ตอนนี้ผมได้
มันจะมีคนตายนะครับ
ผมผมได้เห็นกับภาพสะเทือนขวัญมากๆครับตอนนี้หมาของมิสเตอร์บีได้มากัดเพื่อนผมนะครับ
แล้วเพื่อนผมตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะช่วยเพื่อนยังไง
โอเคตอนนี้เราได้เจอเทป
และทางนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
นี่นี่ครับนี่ครับที่เปิดอยู่นี่ครับ
โอ้นี่นะครับนี่คือที่เปิดนะครับผมมีเทปแต่ตอนนั้นผมลืมตอนนี้ผมมีเทปมาเปิดมันได้แล้ว แล้วมันคืออะไร
เรามาดูกัน
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แล้วเหมือนว่าทีมจะไปถึงจุดมุ่งหมายแล้วแต่ว่าทีมมึงเจอศพ โอ้ เหมือน มิสเตอร์ Beast จะทำหนังให้เราอะ แล้วทีม
แล้วผมได้ยินเสียงเดิน
ทีมของมิสเตอร์ Beast
ศพบางศพ เจออะไรอันนั้น
เหมือนว่าบางศพจะมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Anomalies
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มิสเตอร์บีทำการปล่อยแก๊สสดครับตอนนี้
แล้วมันจะมีเสียงอะไร
มิสเตอร์บีสตดใส่พวกเราแล้วนะครับตอนนี้
The previous subject was found คนนี้ศพไม่มีตา
ถูกเจอโดยไม่มีลูกตา แล้วคนนี้เขาชื่อโจนาธานกาลินโด
แต่ผมมีตาครับ แต่ผมมีตาครับตอนนี้
เดเดทูน่า ไม่มีลูกตา เหรอ เซรีนไม่มีลูกตา โจนาธานไม่มีจมูกเฮ้ย
อะไรครับ
ผมได้เห็นหน้ามิสเตอร์บีสยิ้มแฉ่งอยู่ข้างหลังเลยแล้วเมื่อกี้
เจอ โอเคครับผมก็เห็นหน้ามิสเตอร์บีครับ
โอ้โห
ไหน
เอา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 มีคนจ้องหน้ามิสเตอร์บีสแล้วเขินอายแล้วตายไปแล้วนะครับกลายเป็นวิญญาณแล้วตอนนี้
ไหนไม่รู้ โอ้ ใครตาย
เดี๋ยวผมจะรีบมาหาคุณนะครับ
อุ้ยผมมาแล้วครับโอ้โหกว่าจะมา ปิดช่องเลยเดี๋ยวมันลงมา โอเคนะครับเซรีนเขาไม่มี
Screwdriver เขามีไหมเนี่ย
ตานี่นี่นี่คนนี้ไม่มีตาใครมีลูกตาเอามาใส่เลย
โอเคครับเราทำการลูกตาใส่
โอ้แต่ผมเหนื่อยมาก หอบเลยนะครับผม
นี่ครับลูกตาใส่ไปแล้วตอนนี้
คาเมนไม่น่ามีเว้ย โอเคผมได้ยินเสียงข้างบน
มันจะมีเสียงอะไรอะครับ
ลองนิ้วใส่ดูนะครับ
แบบว่า
อุ้ย
โอ้ Hell no
โอเคเราใส่นิ้วแล้วไฟแตกเลยนะ
กระจกแตกเลยนะครับแต่เหมือนจะไม่โอ้ย
แล้วมีใครอีกนะครับ
ผมเห็นหน้ามิสเตอร์บีสยิ้มแฉ่งรอเราอยู่ข้างหน้าประตูนะครับและเหมือนมันจะไม่หายไปด้วย
ใครอะ
โอเคตอนนี้มีไฟแดงมานะครับหมายว่าเราเจอปัญหา
ปัญหาของเรา
โอเคนะครับ
แต่ไฟแดงมาใช่พี่
อะไรครับด้านข้างหลัง what โอเคครับทางตัน
Hell
โอเคครับอีพิก
โอเค
เหมือนผมจะตายอีกแล้วนะครับ
โอเค
คุณจะไม่ตายครับ คุณอยู่กับมิสเตอร์บีสคุณปลอดภัยแต่เหมือนจะมี
ผมก็เหมือนจะตายนะครับ
คนตายแทน
โอเคผมตายนะครับ
โอ้ Hell no เสียงเสียงอะไรวะ
เสียงเท้ามาเลย
มีอะไรในลิ้นชักไหมครับ
อุ้ย
โอเคครับผมพังได้นะครับ
โอเคครับหมามาแน่เลยปิดประตูแบบ
โอเคตอนนี้มันดังทุกที่เลยนะครับ
หมามาครับใครก็ได้วิ่งไปหาที่หลบเลยนะครับตอนนี้
ไหนมาวะ
ใช่เหรอครับผมไม่เห็นหมาเลย
ไม่รู้ ได้ยินเสียงมันเลย
แล้วตอนนี้ผมจะทุบเรื่อยๆนะครับ
โอเคครับทุก
โอ
เฮ้ยมา
ได้ยินเสียง
เคผม
แล้วมาแล้ว
หมาผมได้ยินเสียงหมาผมได้ยินเสียงหมาดังมากอยู่ข้างหลังผม
โอเคผมเจอหมา
เฮ้ย
โอเคมันไปหรือยังครับตอนนี้
ใครกำลังจะโดน ยังไม่ไปนะครับ
แล้วใครมาปล่อยแก๊สตดวะ
เสียงมัน <laughs> หมาหรือเปล่าตด ผมได้เห็นหมาวิ่งผ่านหน้าผม
ข้างหน้านี้ คือแต่เหมือนหน้าผมจะเบลอๆว่ะทุกคนผมขอกินยาแป๊บหนึ่ง
หมามาครับ
เหมือนมันจะลงมาอีกแล้วนะครับตอนนี้
ใช่เหรอ
โอเคนี่แหละกู
เฮลมี่ เฮลมี่
โอเคผมแอบทันนะครับตอนนี้ หมาตอนนี้หมามันอยู่หน้าล็อกเกอร์ข้างหน้าผมเลยนะครับอยู่ด้านนอกนะครับตอนนี้
เหมือนตอนนี้จะมีคนมาตอนอยู่หน้าล็อกเกอร์ของผม โอเคมัน
เชวี่ออก
โอเคครับ
ไปกันแล้วนะครับทุกคน
ออกมาได้แล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ตอนนี้ผมผมหน้ามืดตามัว มากครับโอเคครับผมจะทำการเข้าไปในห้องเพื่อไปช่วยเพื่อนนะ
เหมือนผมจะหน้ามืดตามัว
แล้วถ้าผมทำสิ่งนี้ อ๋อ อ๋อ เชฟต้องเป็นคนทุบ เออ hell nah man
อือฮึ ๆ แล้วผมปิดล็อกเกอร์คนแรกเลยนะครับ
จะลง ผมจะลงมาอีกแล้ว โอ๊ย
โอ้โ
ไม่ได้
เอ้ยเกิดอะไร
ฮ
มัน
หมามันขย้ำใครวะ
หมดเลย เหมือนผมจะโดนแย่งล็อกเกอร์หมดเลย
<laughs>
โอ้โห โอเคนะ แล้วผมรอดโอ้ขึ้นมายัง
หมาขึ้นแล้ว หมาขึ้นแล้วหมาขึ้นแล้ว
มาขึ้นแล้วโอเคครับ
โอ้เฮ้นะผมเสียเลือดไปเยอะมากครับตอนนี้
ต้องกินน้ำแอลมอนด์ครับ
Help me man. Oh hell no.
โอเค ได้ยินเสียงดังมาก
โอ้ my god มันจะมีคนโดนหมาแทะแล้วกลายเป็นเงาแห้งแล้วเนี่ย
ขอตามหาเสียงในหัวใจของตัวเอง
แล้วแต่การที่แตกทั้งหมดเมื่อกี้มันมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
แล้วมันจะให้ทุบทำไมอะ
เออ
มันบอกว่าอะไรโน้ตอะอะไรอะ
มันบอกว่ามีมีของอยู่
มันเอาเป็นแต่เราไม่เจออะไรเลยนะ
One of the words in this room contains something something
อ๋อเจอเจอเราเจอเราเจอกุญแจแดงกุญแจแดง
อ๋อเหรอ ได้มาแล้วเหรอ
เออได้มาละ
รอแป๊บสิทุกคน รอแป๊บ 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 รอแป๊บ
เจอแล้วนะครับห้องแดง
ไหน
เจอแล้วเหรอ
มันอยู่นี่
รอแป๊บเชฟวี่ แป๊บ ๆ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 
ได้เลย
แกงโมนไหม
แกล้งไง อ๋อ ตอนนี้นะครับ
แล้วก็พอโมเดินมาแล้วก็จะจำสแกร์
เอ้ย บอยเข้ามาแล้วบอย
โอเคมด
แล้วทุกคนไปไหนอะ
อยู่อีกห้องหนึ่ง
อยู่ห้องหนึ่งถึงห้องไหนวะบอย
เดินกลับอะเดินกลับอะ
ไหนอะ
เดินกลับอะ
นายกลับมาแล้วบอย อู้ Hell no
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเค ตอนนี้ห้องแดงอุ้ยไฟแตก
โอเคบอย
โอ้ Hell no ไฟแตก
เฮ้ยได้ยินเสียงพระเจ้า นี่ไงรูปภาพ
วะ อ๋อนี่ไง
ที่มันให้มองทะลุจะมีอะไรอยู่ในรูป ไหนว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรอยู่ในรูปเลยนะครับ
สักรูปป่ะรูปสักรูปหนึ่ง
เอ้ย นี่ไงตัว อาร์
โอเค
มีด้วยเหรอ
เราได้เห็นตัวอาร์
ไหนอะตัวอาร์
เห็น เอ้ย แปลกปากไว้ตรงนี้
มีด้วยเหรอตัวอาร์ทำไมเราไม่เห็นวะชีวิ
เหมือนตอนนี้จะมีล็อกเกอร์เยอะแปลกๆนะครับ
อ๋อเห็นละ
อ๋อ
โอเคเหมือนไฟจะแดงเว้ย
เอ้ย
โอเคครับ ผมเข้าล็อกเกอร์ก่อนเลยนะครับ
โอเคครับ ผมเข้าล็อกเกอร์อีกคนเลยครับ
ไฟแดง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 หายแล้วครับทุกคน
<laughs> โอเคบอย
เอาหายแล้วโอเค ผมได้ออกมาจากล็อกเกอร์แล้วนะครับ เฮ้ย ไฟน้ำเงิน
เฮ้ยข้างในมีข้างในมีรูปแมว
เฮ้ย ตรงนี้เป็นตัวอักษรเลยครับทุกคน อ๋อ มันให้เป็นโค้ดตัวอักษรหรือเปล่า
อันนี้ R เหรอแล้วนี่อะไร
อ๋อ มันมีทุกรูปหรือเปล่า
อ๋อนี่ไงอันอันนี้ B อันนี้ B U M B ยู เอ็ม บี อาร์ โอเค
Umbrella เปล่า
ลองดิ
อุ้ย
ฮะ
มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
ไม่รู้นะครับแต่เมื่อกี้ผมเห็นไฟสีแดงๆนะครับ
เออจริงจริงแดงจริง
โอเคเฮ้ยเมื่อกี้มันกระพริบได้แรงมากเลยนะครับผมกำลังดูรหัสที่ผมมองไม่เห็นอยู่โอเค
เฮ้ยเราเปิดได้แล้วชีวี่
โอเคมันไปละ แล้วก็เปิดได้พอดีมีอะไรอยู่ข้างในนั้นครับมิสเตอร์
เปิดได้แล้ว
รอแป๊บนึงทุกคน
บีส เฮ้ยมันคืออะไรอะ
เอ๊ะ
ไหน
เมาส์เจลลี่อร่อยเลยดิทีนี้
คืออะไรมันเจลลี่อ้าวแล้วกินนะว่า
เอาเอาเลยเลย
อ๋อวิ่งอ๋อวิ่งแบบไม่มี stamina
แล้วมันจะมีวันหมดไหมเนี่ย
เฮ้ยโหดว่ะ
ไม่รู้อ่ะแล้วก็ได้อะไรโวโวไฟฉายอะไรโวโวมาได้ถ่านหรือมั้ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงงั้นเขากินแป๊บ
เนี่ยอ่ะฟิลเนี่ยได้ฟิลมาอ๋อต้องไปใส่แน่ๆเลยชิวี่ที่มันต้องเปิดอ่ะ
เคบอยเขา
เปิดไหนวะ
ที่มันต้องเสียบสับสวิตช์อ่ะเธอต้องวิ่งต่อไปซึ่งเราวิ่งแบบ
กินแล้วบอย
unlimited ตึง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 
โอเคตอนนี้พวกเราได้กินเมาส์เจลลี่แล้วพวกเราวิ่งเร็วมากเลยนะครับ
โอเคแล้วโอเคเหมือนตอนนี้จะหมดแล้วนะครับมอเจลลี่
ใช่เหรอมีหมดด้วยเหรอ
โอ้ my god เราไม่น่า
เออ เนี่ย
ไฟจะแดงนะครับ
รีบกินเลยนะครับผม
นี่ไงเจอละเจอห้องฟิวละโอเคมาใส่กันนะครับ
ใส่อะไรขอครับ
มาใส่ยังไงวะ
ไม่ไม่มันมันให้สับสวิตช์ขึ้น
คืออะไรอ่ะมันให้ใส่อะไรอ่ะ
ไม่แล้วฟิวเราอะทำอะไรโอเคเราเจอหน้ายิ้มเลยบอย
วายวายโอ้ยตายตายโอ
โอ้ โอ้ชีวิตตายชี้วิตตายชีวิตตายชีวิตตาย
my god โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ตายจากเมาส์เจลลี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ผมได้ตายจาก Entity สาม
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะบอย
ใช่เราก็ได้ยินนะครับถึงผมตายแล้วแต่ผมก็ได้ยิน
โอเคโอ
ผมเกิดมาแล้วนะครับตอนนี้
เออแห่เนาะ
อย่างนี้พวกเราก็เดารหัส
อืมแล้วมันเอาฟิวโอ้ยเจออีกแล้ว
แต่ไง
เออว่ะมันมีวันหมดนี่ว่ะ
อ๋อนี่ไงหลอด วาย
หรือต้องเดินตามไฟแดงไปวะ
ไม่น่าใช่เว้ย
โอเคใครบังเรา
โอ้ hell no
โอเคไอ้มดไอ้มดบังกูมดมึงจำไว้กับสิ่งที่มึงทำไว้มด
เจมเจมมันอยู่ข้างหลัง
โอ้ my god โอ้เสียงดังมากเลยครับทุกคน
โอ้ hell no ผมตายแล้วครับ
มึงแบบบังกูเลยอะบอย
ตายคู่เลยนะครับผม
มึงมึงแบบบังกูเลยอะบอยเหี้ย ไอ้สัตว์
<laughs>
โอเคเชลเลอร์อยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านขวาไหนเชบี้อยู่ทางนี้อ่ะ
โอเคผมจะเดินหลีกชันเลอร์
เหมือนฉันเลยวะ <laughs>
ไปเชบี้ทางมันอยู่ไหน
เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ
ไปดิไหนโอเค
มานี่นะครับมานี่แล้วก็วิ่งตรงยาวนะครับว้าย
ว้าว
โอ้ hell no
โอ้ โห เชลเลอร์เลย
โอ้เฮ
เฮ้
นะ
เชลเลอร์เลยบอย
แชนเลอ ร์
เออมันโดนขย้ำอะ <laughs>
<laughs>
เฮ้ยบอยเชวี่รอรอด้วย โอ้โหเหมือนจะเห็นดวงตาอยู่เลยนะครับตอนผมเกิดมา
ใช่เหรอมีดวงตา
แม่งโคตรเหลี่ยมอ่ะแม่งโคตรเหลี่ยม
ใช่
เออไม่เป็นไร
โอเคตอนนี้ไฟบนติดแล้วเหลือไฟล่าง โอเคใช่
โอเคเหนื่อย
โอ้ hell no มัน มันมีตาอยู่โอ้ hell
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยถังดับเพลิงเฮ้ยโหดนะ
hell ครับตดว่ะ
โอเค เฮ้ยชุด
โอ้เฮ้ยชุดโหดว่ะ
เฮ้ยไหนไหนไหนนี่โอ้มันต้องอย่างนี้สิท่านผู้ชม
แบบอมองกูดเลยอ่ะมัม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 
ต้องอย่างนี้ มันต้องโอ้ มันต้องอย่างนี้
เอ้ยไหน
แล้วนี่อะไร
ไหนขอใส่
ตรวจรังสีเหรอ
นี่ที่วัดความถี่เหรออ๋อเราต้องไปห้องนั้นไงเชวี่ต้องไปห้องนู้นไง
หาสี่เหลี่ยม
โอ
ไปเช
โหด
เค
วี่ได้เวลาเป็นอมองอัสไปห้องนู้นเชวี่ไปนำชีวิตจำทางได้
เลยว่ะ
<laughs>
โอเคเราจำทางได้เราต้องนำ
แล้วเราจะสู้ผีได้ยังอ่ะ
ก็เอาที่นี่ฉีดหน้ามัน
ไม่น่าได้ว่ะ ไม่น่าได้ว่ะไม่น่าใช้ได้ว่ะไปไปห้องนู้นห้องที่ต้องใช้กัมมันตภาพรังสีเป็นอมองอัสเลยเนี่ย
อันนี้ห้องอะไร เนี่ยแหละห้องเนี่ยแหละโอเคเราเก่งมากนะครับเราจำทางได้เลยเนี่ย
โอ้จัด
เฮ้ย
โอเคมันอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหมล่ะ
โอเค แชนเลอ ร์ แชนเลอ
ชันเลอร์เห็นไหมน่ะ
ร์
ไม่
ชันเลอร์เลยน่ะข้างหน้า
มันยืนอะไรอยู่ตรงนั้นดูดิมันดักเลยข้างหน้านั่นน่ะ
เออว่ะ <laughs> เอาให้เราแค่เลย
เห็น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  มึงมึงไปถ่ายรูปกับชันเลอร์ไหมเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้หรืออยากวิ่งกับชันเลอร์ไหม
เฮลนะ
Hell no
โอเคโอเคชันเลอร์โอเคโอเคชันเลอร์โอเคชันเลอร์
วายวาย วาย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 
ชันเลอร์เดินแบบว่าแต่ว่า
เอ้ยมันเดินอะไรของมันเนี่ย
<laughs> รมควัน
โอเคชันเลอร์มาแล้ว
อู้ โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้วิ่งมาเจอล็อกเกอร์แล้วก็
โอเคชันเลอร์ไป
อ้าวใช่เหรอมันไปแล้วเหรอ
อืม ชันเลอร์ไปแล้วนะครับทุกคน
โอเค
โอเคครับทุกคนดีนะห้องนี้ล็อกเกอร์โคตรเยอะเลยเนี่ย
ออกละ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้
เราต้องเหนื่อยมากทุกคนเขาเหนื่อยมาก
โอเคเราเข้าได้แล้วครับ
เราต้องใช้ ที่ตรวจกัมมันตภาพรังสีนะครับหาสี่เหลี่ยมหนึ่งสามเจ็ดที่โดนหลอม
ก็เหมือนใส่ชุดแล้ว stamina มันนี่เปล่าวะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ไม้ม็อบคนงาน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เสื้ออะไรอ่ะ
ห้องนี้เหรอ
คืออะไรอ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยแล้วแค่มันลมควันบอย
อะไรนี่ไง
ต้องลมฟันมันเหรอ
เออเสียง
เนี่ยมันมีกัมมันตภาพรังสีเนี่ย
ลมควันหัว <laughs> เลย
เฮ้ยหายไปแล้วมันหายไปแล้ว อ๋อต้องลมควันจนกว่ามันกระมันกับกับระกระ
<laughs> กะละมังไงดิ
ต้องต้องลมควันจนกว่าไอ้กัมมันตกัมมันตกัมมันตรังภาพรังสีมันจะหาย
<laughs> กะมัง
เอาให้โดนดิเอาให้โดนเอาให้โดน
ไหนอะ
นี่รองเท้าเนี่ยรองเท้ารองเท้ามันมันคือรองเท้าเนี่ย
เดี๋ยวเราส่องไฟให้เดี๋ยวส่องไฟให้เดี๋ยว เดี๋ยว
มันคือ
เราก็
ส่องไฟให้
รองเท้า
เราก็ฉีด เฮ้ย ไฟมันจะแปลก
โอเคหมดละเขียวหมดละโอเค
ๆนี่นะครับ
นี่ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยใส่คีย์การ์ดว่ะ
Contain level
อ๋อเอาให้ต้องเอาเราต้องนี่แหละนี่ไงเราต้องอันนี้ให้หมดมั้งมันถึงจะเปิด
เหรอโอเค งั้นเรามาตรวจตรงนี้กันนะครับ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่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 แรงมากเลยนะครับไม้ประคองคนพิการ
อะไรไม่ได้ไม้เออ
โอเคตอนนี้
เขียวยัง
มันมีได้ไง
กำลังลดอยู่นะครับโอเคเขียวแล้วนะครับผม
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ไม่มี โอเคตอนนี้เราได้เป็นขีดบวกโอเคเขียวแล้ว โอเคพวกเราสามารถไปได้
โอเคเดี๋ยวน่าจะหมดแล้ว
เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้
ฮะ
โคตรแรงเลย
ถ้ามันดักเราข้างนอกอะ
ไหน
โอ้เฮลนะ
ฮะ
เฮ้ย เสียงอะไร
นี่ไงเปิดละ
เออ น่าจะเปิดแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงประตูแบบไปด
ไป ไปทางไหนวะทางนี้ป่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออ
จะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับ
ที่อยู่ข้างหลังพวกเรา
เฮ้ยมันจะทางออกมันจะจบหรือเปล่า
เฮ้ยพวกเราจะได้ออกไปจาก
นี่ไงอะไรอ่ะ
เลเวลวัน
โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้มิสเตอร์บีสเขาเหมือนจะมีสัตว์ประหลาดใหม่ให้พวกเราได้เผชิญหน้ากัน
โอเค
โอ้ my god
จริงด้วยมิสเตอร์บียังเล่นยังไม่เลิกเล่นตลกกับเราอีกว่ะ